แบดมินตัน China Open สองพันยี่สิบห้า แบดมินตัน World Tour ระดับ Super หนึ่งพัน ที่ใหญ่ที่สุดพรุ่งนี้จะเริ่มแล้ว นักกีฬาไทยในรอบแรกจะเจอใครบ้าง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ ในการแข่งขันแบดมินตันอาชีพนะครับ นอกเหนือจะมีการแข่งขันในระดับโอลิมปิกเกมที่ สี่ ปีจัดครั้ง แล้วก็การแข่งขันชิงแชมป์โลกในแต่ละปี นักกีฬามืออาชีพนะครับ จะมีการแข่งขันที่เรียกว่า World Tour นะครับ เป็นให้นักกีฬาอาชีพแต่ละคนมาเล่นในรายการต่างๆ แล้วพอสิ้นปีนะครับ ก็จะสรุปว่ามีนักกีฬาในแต่ละประเภทไหนบ้าง ที่มีผลงานยอดเยี่ยมที่สุด แปด อันดับนะครับ ก็จะมีชายเดี่ยวหญิงเดี่ยว ชายคู่หญิงคู่ แล้วก็คู่ผสม ห้า ประเภท แล้วก็จะให้ทั้ง แปด อันดับนี้ครับไปแข่ง World Tour เรียกว่า World Tour Final ที่ปลายปี ซึ่งอย่างปีนี้ก็จัดที่ประเทศจีน โดยคะแนนสะสมแต่ละปีนะครับ ก็จะมีการแข่งขันแบดมินตัน World Tour ระดับ Super หนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าร้อย สามร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อย วันนี้จะมาพูดถึงแบดมินตัน World Tour ระดับ Super หนึ่งพัน ซึ่งเป็นรายการใหญ่ที่สุดนะครับ โดยใน หนึ่ง ปีจะมีอยู่ สี่ รายการที่เป็น World Tour ระดับ Super หนึ่งพัน รายการแรกก็จะเป็นมาเลเซียโอเพ่นเริ่มเดือนมกราคม ส่วนรายการที่สองนะครับก็จะเป็นรายการ All England นะครับ รายการที่เก่าแก่ที่สุดที่นักแบดมินตันทุกคนอยากได้ ส่วนรายการที่สามนะครับก็จะเป็นอินโดนีเซียโอเพ่นนะครับ เมืองที่ถือว่าให้ความสำคัญกับแบดมินตันมากๆ ซึ่งใน สาม รายการนี้จัดมาแล้วนะครับ ส่วนรายการที่ สี่ ที่กำลังจะแข่งขันนะครับก็คือ China Open เป็นการแข่งขันแบดมินตัน World Tour ระดับ Super หนึ่งพัน ซึ่งเป็นรายการสุดท้ายของปีนี้ ความพิเศษอยู่ตรงนี้ครับแบดมินตัน World Tour ระดับ Super หนึ่งพัน ก็จะแยกย่อยออกเป็น สาม ระดับเช่นกันนะครับ โดยที่จะขึ้นอยู่กับเงินรางวัลที่จัดนะครับ ซึ่งรายการนี้ China Open เป็นรายการใหญ่ประเทศจีนทั้งทีเขาจัดเต็มเลยครับ เงินรางวัลของรายการนี้ก็คือรวม สามแสน ดอลลาร์นะครับ จึงทำให้รายการแบดมินตัน World Tour ระดับ Super หนึ่งพัน นี้เป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดเงินรางวัลหนักที่สุด แล้วก็คะแนนอันดับโลกก็หนักที่สุด จึงเป็นหมุดหมายของนักกีฬาทั่วโลกนะครับที่อยากจะลงแข่งรายการนี้แล้วก็คว้าแชมป์ให้สำเร็จ โดยการแข่งขันนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่รอบ สามสิบสอง รอบ สิบหก รอบ แปด รอบ semi-final แล้วก็รอบชิงชนะเลิศ และการแข่งขันในรายการ World Tour ระดับ Super ห้าร้อย เป็นต้นไปนะครับก็จะไม่มีการแข่งขันในรอบคัดเลือกก็คือจะให้สิทธิ์นักกีฬาที่เป็นมือวางอันดับหนึ่งถึงสามสิบสอง ได้สิทธิ์ก่อน ถ้ามีการถอนตัวก็จะให้นักแบดมินตันคนที่ reserve เอาไว้ได้สิทธิ์ในการแข่งขันนะครับ ซึ่งรายการนี้ไทยก็ไปแข่งหลายคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าในแต่ละประเภทนักกีฬาไทยจะเจอใครบ้างในรอบ สามสิบสอง คนนะครับ จะเล่าให้ฟังทีละประเภทเลย ประเภทแรกนะครับในประเภทชายเดี่ยวนะครับวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ของเรานะครับมือหนึ่งของโลกปัจจุบันลงแข่งในรายการนี้นะครับ ซึ่งในรายการก่อนหน้านี้วิวพลาดท่าตกรอบแรกนะครับแพ้ให้กับเว่ยหงย่างจากประเทศจีน สองต่อศูนย์ เกมนะครับก็วิวก็ได้พักเยอะนะครับก่อนที่จะมาแข่งรายการนี้ โดยในรอบแรกวิวจะเจอกับดาวรุ่งจากประเทศอินโดนีเซียอัลวีฟาฮานนะครับดาวรุ่งจากอินโดนีเซียคนนี้น่ากลัวมากๆครับ อายุ ยี่สิบ ปีนะครับ เคยได้แชมป์เยาวชนโลกปี สองพันยี่สิบสาม และผลงานในปีนี้ก็ยอดเยี่ยมนะครับ ในศึกที่เยอรมันครับ ก็เอาชนะแอนเดอร์เซนไป สองต่อหนึ่ง เกมในวันนั้น ปัจจุบันก็เป็นมือวางอันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลกนะครับ ซึ่งกับวิวนะครับยังไม่เคยเจอกัน ดังนั้น ก็รอลุ้นนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายเอาชนะได้สำหรับวิวนะครับในปีที่แล้วในรายการนี้ได้เข้าถึง semi-final นะครับ ดังนั้นถ้าวิวอยากจะรักษาคะแนนอันดับโลกไว้ ต้องได้ถึงอย่างต่ำใน semi-final นะครับ แต่ว่าถ้าได้เข้าชิงหรือว่าได้แชมป์ก็จะบวกขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ ดังนั้นก็รอลุ้นนะครับว่าวิวจะสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหรือเปล่า และยังจะครองบัลลังก์มือหนึ่งของโลก ต่อไปจนถึงการแข่งขันชิงแชมป์โลกในเดือนสิงหาคมได้หรือไม่นะครับ ก็รอลุ้นต่อไป ต่อไปในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ ของเราก็มีแข่งทั้งหมด สาม คนนะครับ จริงๆมี สี่ คนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง คนแรกนะครับ น้องเมย์รัชนกขวัญใจชาวไทยนะครับ แน่นอนเป็นแชมป์โลกคนแรกของประเทศไทย ตอนนี้อยู่มือวางอันดับที่ สิบ ของโลกนะครับ จะเจอกับดาวรุ่งจากประเทศจีนอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ ชื่อหานเชียนซีนะครับ ซึ่งอยู่มือวางอันดับที่ สามสิบสี่ ของโลก ก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอกันมาเลย ก็รอลุ้นว่าพบกันแล้วจะเป็นยังไง สิ่งที่น่าสนใจก็คือน้องเมย์ตอนนี้กำลังไล่คะแนนในการแข่งขัน World Tour เพื่อที่จะมีสิทธิ์ลุ้นไป World Tour Final นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับน้องเมย์อยู่อันดับที่ เจ็ด ของ World Tour นะครับ อย่างที่บอกว่าเขาจะเอาแค่ แปด คนนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีโอกาส แต่ว่ารายการนี้เป็นรายการใหญ่ ถ้าได้เข้ารอบลึกๆโอกาสที่จะไปเล่น World Tour Final ก็จะสูง ดังนั้นก็รอเชียร์น้องเมย์กัน หญิงเดี่ยวคนที่สองของไทยนะครับ น้องครีมบุษยนันท์นะครับ จริงๆในรอบแรกนะครับ น้องครีมต้องเจอกับน้องเมซ้ายสุภนิดานะครับ เกียรติทองก็เป็นชาวไทยเหมือนกัน แต่ว่าน้องเมซ้ายน่าจะมีอาการบาดเจ็บหรือว่าไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ได้ถอนตัวไปนะครับทำให้น้องครีมในรอบแรกจะเจอกับพอลิน่าจากยูเครนนะครับ เจอกันมาหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นน้องครีมที่ชนะได้ ปัจจุบันน้องครีมอยู่มือวางอันดับที่ สิบห้า ของโลกนะครับ ส่วนพอลิน่าคนนี้อยู่มือวางอันดับที่ สามสิบห้า ดังนั้นน้องครีมก็น่าจะมีโอกาสที่จะผ่านได้ เดี่ยวไทยคนที่สามนะครับ น้องหมิวพรปวีซึ่งเป็นมือวางอันดับที่หนึ่งของไทยปัจจุบันตอนนี้อยู่อันดับโลกที่เจ็ดนะครับ จะเจอกับชูบินเชนจากประเทศไต้หวัน มือวางอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลก คู่นี้ถือว่าผูกดวงกันมากๆนะครับ ในปีนี้นะครับเจอกันมาทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ แต่ว่าเป็นน้องหมิวชนะได้ทั้ง สาม ครั้ง แล้วก็ชนะ สองต่อศูนย์ เกมได้ ดังนั้นน้องหมิวน่าจะมีโอกาสผ่านได้ไม่ยากนะครับ และอันดับ World Tour ของน้องหมิวปีนี้นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ สาม โอกาสสูงมากๆนะครับ ที่จะได้ไปแข่ง World Tour Final ดังนั้นก็ลุ้นให้น้องหมิวเข้ารอบลึกๆเพื่อที่จะการันตีว่าได้ไปอย่างแน่นอน ส่วนในประเภทชายคู่นะครับ มีไทยแข่งคู่เดียวก็คือคู่สกายกิตินุพงศ์กับบาสเดชาพลนะครับมือวางอันดับที่ สิบสอง ของโลกปัจจุบันนะครับ จะเจอกับคู่มือวางอันดับที่ สี่ ของโลกปัจจุบัน แล้วก็เป็นอดีตมือหนึ่งของโลก แล้วก็ คู่นี้ได้เข้าชิงโอลิมปิกเกมถึงแม้ว่าจะพลาดเหรียญไปก็ตาม คู่จากเดนมาร์กครับแอสทูปกับรัตมุเซนนะครับก็อันตรายมากๆสำหรับคู่นี้ แต่ก็ปีนี้เขายังผลงานไม่ค่อยดีนะครับ อันดับโลกก็ค่อยหล่นลงมา ส่งแรงเชียร์แรงใจให้สกายกับบาสผ่านคู่นี้ให้ได้นะครับในรอบแรก ในประเภทหญิงคู่นะครับไม่มีนักกีฬาไทยที่ลงแข่งในรายการนี้นะครับ อย่างพี่น้องเอี่ยมสะอาดน่าจะกำลังพยายามฟื้นฟูร่างกาย แล้วก็เรียกความมั่นใจที่จะลงรายการเล็กๆไปก่อนนั้นก็รอเชียร์ในรายการถัดไปสำหรับประเภทหญิงคู่ มาที่คู่ผสมนะครับไทยได้แข่งสองคู่นะครับในรายการนี้ คู่แรกแน่นอนบาสเดชาพลกับน้องฟิล์มสุพิศรานะครับมือวางอันดับที่ สาม ของโลกมันหมาดนะครับหลังจากที่ได้รองแชมป์ในรายการ Japan Open สองพันยี่สิบห้า โดยในรายการนี้รอบแรกนะครับจะเจอคู่จากฮ่องกงนะครับ ซึ่งเป็นมือวางอันดับที่ ยี่สิบสาม ของโลกนะครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับ ก็รอลุ้นว่าบาสกับฟิล์มจะสามารถผ่านได้หรือเปล่า แต่ถ้าดูจากฟอร์มก็น่าจะไม่ยากสำหรับบาสกับฟิล์ม ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าบาสกับฟิล์ม สาม รายการที่ผ่านมาที่ลงแข่งก็คือได้เข้าชิงทั้ง สาม รายการ แล้วก็เป็นรายการใหญ่ๆนะครับ World Tour เจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ มารอลุ้นว่ารายการ World Tour ระดับซูเปอร์ หนึ่งพัน อีกรายการหนึ่งจะสามารถเข้าชิงได้หรือเปล่า แล้วตอนนี้บาสกับฟิล์มจับคู่กันมาหลังโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ได้มาทั้งหมด ห้า แชมป์จากการเข้าชิง เจ็ด ครั้งนะครับมารอลุ้นว่าแชมป์ที่ หก ของบาสกับฟิล์มจะมาหรือเปล่า ก็ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับบาสกับฟิล์มให้สามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า บาสกับเฟรมเป็นคู่ไม่กี่คู่ในโลกนะครับที่จับคู่กันไม่นานแล้วก็ได้แชมป์ครบทุกรายการไม่ว่าจะเป็น สามร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสำหรับเส้นทางสู่ World Tour Final นะครับบาสกับเฟรมก็น่าจะไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะว่าคะแนนทิ้งห่างจากคู่อื่นมากๆ ดังนั้นน่าจะไม่มีปัญหาสำหรับคู่บาสกับเฟรมสำหรับไทยอีกคู่หนึ่งนะครับคู่ผสมก็จะเป็นน้องไตเติ้ลกับน้องเจนนะครับซึ่งตอนนี้มืออยู่มือวางอันดับที่ สิบห้า ของโลกนะครับจะเจอคู่กับยังโปสวนกับฮูลิงฟางจากไทเปนะครับซึ่งคู่นี้อยู่มือวางอันดับที่ สิบสอง ของโลก แต่เจอกันมาทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับเป็นไตเติ้ลกับเจนชนะได้ถึง สาม ครั้งนะครับเขาชนะเราเพียงแค่ครั้งเดียว ดังนั้นก็มีโอกาสสูงนะครับที่ไตเติ้ลกับเจนจะผ่านคู่นี้ได้ และคู่นี้ผลงานปีนี้ดีมากๆนะครับตอนนี้อยู่มือวางอันดับที่ เจ็ด ของรายการ World Tour ปีนี้นะครับดังนั้นก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นที่จะได้ไปแข่ง World Tour Final ด้วย ซึ่ง China Open ปีนี้นะครับก็จะเริ่มแข่งพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับโดยตารางพรุ่งนี้ออกแล้วนะครับการแข่งขันนะครับก็จะเริ่มแข่งตั้งแต่ แปดโมงนะครับแต่นักกีฬาไทยคนแรกที่ลงสนามก็คือจะเป็นน้องวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นะครับจะเจอกับอาวีฟาฮานะครับก็แข่งประมาณ เก้าโมงสี่สิบ นะครับก็รอลุ้นดูน้องวิวนะครับอยู่คอร์ตหนึ่งนะครับดังนั้นก็จะได้ออกทีวีนะครับก็สามารถดูได้ที่ทาง True Sport เจ็ด นะครับก็รอลุ้นนะครับว่าวิวจะสามารถผ่านรอบแรกอย่างสบายหรือเปล่า หรือว่าเกมจะเป็นยังไงก็น่าจะสนุกนะครับสำหรับคู่นี้ อีกคู่หนึ่งของไทยที่ลงแข่งก็คือน้องเมย์รัชนกนะครับก็จะแข่งประมาณเที่ยง สิบ นาทีนะครับก็จะเจอกับจีนก็รอลุ้นว่าเมย์จะสามารถผ่านจีนคนนี้ได้หรือเปล่าขึ้นชื่อว่าจีนแล้วก็แข่งในบ้านเขาด้วยก็น่าจะน่ากลัว ก็น่าจะเป็นงานหนักสำหรับน้องเมย์นะครับ รายการนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นรายการใหญ่เงินรางวัลเยอะคะแนนอันดับโลกก็สูง มารอลุ้นว่าวิวจะยังเป็นมือหนึ่งของโลกได้หรือเปล่าหลังจากจบรายการนี้ มารอลุ้นว่าน้องเมย์นะครับหลังจากที่ไม่มีชื่อในการแข่งขัน World Tour ระดับ Super พัน ก่อนหน้านี้ มารายการนี้น้องเมย์จะสามารถเข้ารอบลึกได้หรือเปล่าหลังจากที่มีชื่อแข่งแล้วบาสกับเฟรมจะสามารถเข้าชิง สี่ รายการติด แล้วก็คว้าแชมป์ที่ หก ได้หรือเปล่าน่าสนใจมากๆจริงๆ การติดตามถ่ายทอดสดนะครับก็เป็นรายการ Super พัน ก็เริ่มถ่ายทอดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ ก็ติดตามดูได้ที่ทาง True Sport เจ็ดนะครับของประเทศไทยสำหรับใครที่ชอบข้อมูลแบบนี้แล้วก็ชอบการติดตามแบดมินตันแบบใกล้ชิดแบบนี้กด follow กดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตการแข่งขันแต่ละวันให้ฟังขอบคุณครับ